สวัสดีค่ะ มาต่อกันนะคะ มาต่อกัน มาต่อกัน โอ้ มีแรงซื้อนะ มีแรงซื้อข้างล่างนะคะ แต่กดไม่ทันนะคะ มีแรงซื้อข้างล่างแต่กดไม่ทัน นี่พิมพ์เข้าเดอร์ไปแล้วนะคะ เป็นแนวของการ break out นะคะ ลืมอัดคลิปนะคะ กดที่ 4.5 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ 5.5 อ๋อ 4.5 ลืมเปลี่ยนเงินนะคะ ลืมเปลี่ยนยอดเงินนะคะ วันนี้มาเร็วเคมเร็วนะคะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการ break out แนวรับเดิมนะคะ แนวรับเดิมนะคะ กดที่ 5.5 ดอลลาร์นะคะ ตามเป้าตามวินัยตอนนี้พามาเทรดเป็นวันที่ 9 ของเดือนแล้วนะคะ วันที่ 9 ของเดือนนะคะ แต่ก็ไม่ได้เทรดทุกวันนะคะ <laughs> วันไหนที่ไม่ว่างก็ไม่เทรดนะคะ เพราะว่าบอกแล้วไงคะว่าเราจะทำตามแผนนะคะ ก็คือตามเป้าตามวินัยนะคะ ฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกนะ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ เทรนเป็นเทรนขาลงนะคะ เทรนเป็นเทรนขาลงสำหรับ AJ ขอเคลียร์แนวเก่านะคะ เคลียร์แนวเก่า มาที่แนวรับนะคะ ตีแนวรับไว้เลย ตีแนวซ้อนย่อยด้วยนะคะ แนวเนื้อก่อนนะคะ ตีแนวเนื้อ ด้านล่างมีแรงซื้อนะ ด้านล่างมีเส้นกิดด้วยนะคะ ถ้าเขาลงมาน่าสนที่ในการกดซื้อขึ้นนะคะ เป็นกรอบ sideway เล็กนะคะ กรอบ sideway เล็ก AC นี่ break out แล้วปล่อยเลยนะคะ EJ กราฟแบบนี้ แนวซ้อนเยอะแบบนี้ไม่คุ้นเคยนะคะ แนวซ้อนแบบไหนรู้ไหมคะ แนวซ้อนแบบไหน เทส3ครั้งแล้วนะคะ โซนแนวรับนี้ แนวซ้อนเยอะเลยเขียวสลับแดง เขียวสลับแดงอะค่ะ แต่ก็รอดูนะคะ ตีไปนะคะ ตีไปก่อนนะคะ ตีไปก่อน กราฟไหนที่เป็นกรอบแคบๆนะคะ กรอบแคบๆ แนวรับแนวต้านเป็นแบบติดกันมาก ปิมก็จะปิดกราฟนะคะ เป็นกราฟที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เป็นกราฟที่ไม่คุ้นเคย เราไปแล้ว1ออเดอร์นะคะ ที่ 5.5 ดอลลาร์นะ กดไม้ที่ 5.5 ดอลลาร์ นะคะ แนวซ้อนเยอะนะคะเนี่ยแนวเนี้ยกรอบแคบๆแบบเนี้ยลบเลยนะคะสำหรับ UC กราฟแบบนี้เราจะไม่ยุ่งนะคะ แนวนี้ก็แนวซ้อนเยอะนะคะเขียวแดงเขียวแดงเหมือนกันนะสำหรับ AC นะลบเลยนะคะ นี่กราฟที่เข้าตาต้องเป็นแบบนี้นะคะ มีเส้นกิดด้วย มีแนวรับแนวต้านชัดเจน มีระยะห่างนะคะ AJ ลงมาเส้นกิจนี้น่าสนนะน้อง ลงมาเลยน้อง นี้ไปแล้วนะคะ ลงมาไหม มีรีเจ็คนะ รอก่อนรอก่อน มาต่อกันนะคะ ตอนนี้เหลือ3คู่เงินนะคะ3คู่เงิน ด้านล่างมีแรงซื้อนะสำหรับแนวนี้นะคะ แนวที่กราฟที่เลือกต้องเป็นกราฟที่มีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนนะคะ แนวรับที่แนวต้านที่ชัดเจน เป็นกราฟที่คุ้นเคยอะค่ะ ถ้าแนวซ้อนเยอะๆนะคะ ไม่มีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจน ไม่มีกรอบราคาที่ชัดเจน พิมพ์จะลบเลยนะคะ หรือมีแดงสลับเขียว แดงสลับเขียว แล้วไม่มีการแสดงทิศทางที่ชัดเจน อันนั้นก็จะลบเช่นกันนะคะ กราฟที่เลือกจะเป็นกราฟ ทรงนี้นะคะ เป็นกราฟทรงนี้ เป็นกราฟที่มีแนวรับแนวต้าน มีจุดสิ้นสุดของแรง แล้วก็มีจุดสูงสุดของแรงเช่นเดียวกันนะคะ EU ลงมาลึกๆน่าสนนะ ที่ปลายไส้เดิมนะคะ โซนนี้เป็นแนวรับนะคะ โซนนี้เป็นแนวรับ ว้าว มี reject นะ ลงมาอีกน้อง ลงมาอีก โอเค มี rejection นะคะ พิมพ์ซื้อขึ้นไปแล้วนะคะ ซื้อขึ้นไปแล้วที่แนวนี้นะคะ คาดการณ์ว่าเขาจะขึ้นได้ที่แนวรับนี้และปิดเขียวนะคะ คาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเห็นแนวเห็นแรงซื้อชัดเจน มี reject ที่ชัดเจน และโซนนี้เป็นโซนแนวรับด้วยนะคะ โซนนี้เป็นโซนแนวรับด้วย โอเค 2 ไม้ติดนะคะ 2 ไม้ติดตามเป้าตามวินัยได้กำไรแล้วออกนะคะ ได้กำไรแล้วออก ถ้าแพ้ก็ต้องออกเช่นกันไปพักสมองก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ